สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านมือสอง by ไพวันนะคะ จะพามาชมบ้านหมู่บ้านหนองแขมค่ะ หลังนี้นะคะจะอยู่เส้นถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือนะคะ คือเราสามารถเข้าได้ทั้งเพชรเกษม 81 ค่ะ หรือว่าถนนเพชรเกษม 69 และก็สามารถทะลุได้ทั้งบางบอน 3 และบางบอน 5 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นหลังหัวมุมเลยค่ะ ก็คือเหมือนเป็นทาวน์เฮาส์สองหลังตีทะลุกัน พื้นที่ 34 ตารางวานะคะ วันนี้เจ้าของบ้านได้ย้ายของออกหมดแล้วนะคะ ก็เลยจะพาไปชมบ้านทาวน์เฮาส์ก่อนตกแต่งนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง ระหว่างก่อนตกแต่งกับหลังตกแต่งนะคะ บ้านก่อนตกแต่งอาจจะดูไม่ค่อยออกนะคะ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง แต่ว่าหมู่บ้านนี้ก็เคยตกแต่งมาแล้วประมาณ 3-4 หลัง ก็จะมีตัวอย่างการตกแต่งให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ก็สามารถเข้าไปคลิกใน Facebook Page หรือว่าดูในวิดีโอคลิปใน YouTube ได้ค่ะว่าออกมาแล้วเป็นยังไงค่ะ สภาพบ้านก่อนตกแต่งนะคะ อาจจะยังดูไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่ารับรองว่าหลังตกแต่งออกมาสวยแน่นอนค่ะ เข้าไปชมข้างในกันค่ะ ไปชมในบ้านกันนะคะ จริงๆหมู่บ้านนี้นะคะ คือทรงสวยอยู่แล้วค่ะ ก็คือเขาจะทำเป็นทรงอิฐนะคะ แล้วก็มีทางโค้ง มีส่วนโค้งอยู่ เราเข้ามาเราก็จะปูกระเบื้องอะค่ะ เริ่มต้นด้วยปูกระเบื้อง โรงจอดรถใหม่หมดเลยนะคะ ตรงนี้ ทำพื้นที่ให้เท่ากันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่เหลือด้านข้างนะคะ ซึ่งเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่มีพื้นที่เยอะอย่างที่แจ้งในทางต้นคลิปนะคะว่าพื้นที่ 34 ตารางวาค่ะ แล้วก็เป็นหลังหัวมุม ซึ่งด้านข้างก็คือไม่มีอะไรกั้นมันก็จะทำให้บ้านดูโปร่งมากขึ้นค่ะ คือลมตอนเย็นๆนะคะ เมื่อกี้คุยกับพี่ๆข้างบ้านนะคะ เขาบอกว่า <laughs> ลมเย็นมาก เดี๋ยวให้ดูจากหัวมุมนะคะ จากของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวตรงศาลนะคะ เราก็จะทำพิธีแบบว่า เอาออกนะคะ ก็คือพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆค่ะหลังนี้ นี่แค่เป็นการพาดูบ้านก่อนตกแต่งนะคะ อาจจะดูรกหรือว่าไม่น่าดูแต่ว่า เพราะว่าหลังนี้คือถ้าแต่งออกมาแล้วสวยแน่นอนค่ะ เพราะว่า ตรงกำแพงทั้งหมดเราก็จะทำใหม่ตรงพื้นตรงนี้เราก็จะทำใหม่หมดเลยค่ะ เก็บกวาดให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อนบ้านน่ารักด้วยค่ะ <laughs> เพื่อนบ้านน่ารักมากเมื่อกี้ ยืนคุยกันหลายนาทีเลย สรุปแล้วก็คือตรงนี้เหมือนจอดรถได้คันหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้าง น่าจะ จอดได้อีก2คันเลยค่ะ หน้าบ้านก็จอดได้อีก1คันทั้งหมดเป็น4คันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นทรงบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ เดิมๆ พื้นเราก็จะทำใหม่นะคะ ก็คือปูกระเบื้องลายหินอ่อน ส่วนบ้านเราก็จะทาสีใหม่นะคะ แต่ส่วนที่พิเศษขึ้นมาก็คือจะเป็นส่วนที่ต่อเติมไปด้านหลังค่ะ เพราะด้วยความพื้นที่เยอะนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่อนข้างที่จะใหญ่อะค่ะ อันนี้จะเป็นห้องครัวเดิมนะคะ เราก็จะปูกระเบื้องไม้ทำเคาน์เตอร์ครัวใหม่เหมือนที่เราเคยทำกันค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ว่าห้องน้ำไฟไม่ติดก็เลย ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ ปูกระเบื้องชีฟ้าใหม่ ใส่อ่างล้างหน้า ฝักบัวใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมชั้น2กันนะคะ ขึ้นมาชั้น2แล้วนะคะ คือเดิมๆคือที่นี่นะคะ หมู่บ้านนี้ จะมีทั้งหมด2ห้องนอนนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่โล่งตรงนี้นะคะ ก็คือจะไม่มีห้องน้ำ ห้องนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าแบบต้องการติดกระจกบานใหญ่หรือยังไง ก็สามารถดัดแปลงได้นะคะ ราคาก็จะต้องคุยกันอีกทีค่ะ จะให้ชมบรรยากาศว่า มันร่มรื่นจริงๆค่ะ ลมมันโกกอะค่ะตรงนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกัน มันก็เลยทำให้แบบว่า ลมเข้ามาสบายๆเลยค่ะ ตรงนี้มองลงไปข้างล่างนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ คือโดยปกติแล้วเราจะมีทั้งหมด2ห้องน้ำ ทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งเราจะมี2ห้องน้ำนะคะ ก็อันนี้ต้องคุยกับคุณไพวันว่า จะทำห้องน้ำขึ้นมาให้ใหม่ หรือว่าลูกค้าต้องการที่จะ ทำเป็นอีกห้องหนึ่ง หรือว่าต้องการที่จะเว้นพื้นที่ว่างตรงนี้เอาไว้อะค่ะ ทุกอย่างสามารถคุยได้หมดนะคะ หลังมัดจำ เพราะว่า ด้วยความว่ามันเป็นบ้านที่เรา ได้พึ่งได้มา แล้วเราก็สามารถดัดแปลงได้ค่ะ แต่ราคาก็จะอยู่ที่ เบสพื้นฐานของเราก็จะตั้งไว้ที่ณ จุดจุดจุด <laughs> ถ้าเกิดมีเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยที่สามารถแก้ไขให้ได้ เราก็จะทำให้ฟรีค่ะ แต่ว่าถ้ามีแบบปรับเปลี่ยน ค่อนข้างเยอะหรือว่ายังไงนะคะ ก็ จะต้องคุยราคากันค่ะ แต่ราคาก็จะเป็นราคาช่างเป็นราคาเหมานะคะ เพราะว่าเราก็ใช้วัสดุ ที่ เราได้ราคามาไม่ได้บวกกำไร แล้วก็ ราคาช่างก็คือเป็นราคาช่างเหมาค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนด้านหน้านะคะ ก็คือทั้งสองห้องนอนจะเห็นวิวหมดเลยค่ะ ลมโกกทั้งคู่แน่นอน ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของชั้น2นะคะ ก็คือส่วนระเบียงค่ะ ระเบียงก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ก็คือเป็นขนาดเหมือนเกือบบ้านสองหลังนะคะ ในความกว้าง ที่สำคัญ หมู่บ้านนี้นะคะ ตอนนี้เส้นเลียบเหนือ มี รถเมล์ผ่านแล้วนะคะ ความเจริญกำลังจะมาแล้วครับ <laughs> ยังไงก็ขอ ฝากติดตาม Facebook Page แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ จะมีบ้านเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็แต่ว่าก็จะเป็นอย่างที่แจ้งไว้ว่าบ้านส่วนมากนะคะ ก็จะติดจองก่อนเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เข้ามาแบบบางทีบางหลังก็คือเข้ามาปุ๊บลูกค้าก็ตัดสินใจจองเลย ด้วยความที่ว่าติดตามกันมานาน ก็จะเห็นการตกแต่งนะคะว่าออกมาเป็นยังไง ก็เลยสามารถ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าจะถูกโฉลกกับหมู่บ้านไหน หรือว่า มาดู location ก่อนก็ได้ค่ะ ว่าเราชอบ location ตรงนี้ไหม หรือว่า ทรงบ้านหลังนี้ไหม ทุกอย่างคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ